สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมาดูของเล่นใหม่ค่ะ ทุกคนของเล่นใหม่ของคุณสามีนะคะ เอาออกมาค่ะ เดี๋ยวมาแกะให้ทุกคนดูกันนะคะ แกะกันนะคะ ของเล่นใหม่นะคะ โทรศัพท์มือถือค่ะทุกคน โทรศัพท์มือถือรุ่น 12 นะคะ รุ่น 12 Ist das normale 12 oder was ist das für ein 12?
Normale 12. 12 Pro hat drei Kameras.
รุ่น 12 นะคะทุกคน สีน้ำเงิน
Blau.
สีน้ำเงินค่ะ สวยๆค่ะ พี่เขาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แถมมานะสายชาร์จแบตเตอรี่นะคะ งามไหมคะ พี่เขางามไหมคะทุกคน ไม่ทราบว่าที่นี่หรือที่เมืองไทยถูกกว่านะคะ แต่นี่ไม่ได้ซื้อแบบเงินสดนะคะ ซื้อแบบสะสมแต้มเอานะคะ มีแต้มสะสมเยอะ ก็เลยจ่ายเงินไม่เยอะค่ะ จ่ายแค่ครึ่งเดียวค่ะ จาก 40,000 ก็เหลือประมาณ 20,000 นะคะ จ่ายแค่ครึ่งเดียวค่ะ มาแล้วค่ะ พี่เขามาแล้ว เลือกภาษาเยอรมันนะคะ หรือภาษา Deutsch แล้วก็เลือกประเทศกันนะคะ เลือกประเทศออสเตรียค่ะ Am Ende มัน Österreich. มีหลายภาษาให้เลือกมากมาย ทุกๆมือถือก็จะเหมือนกันละค่ะ
Wo ist Thailand? Thailand?
พี่เขาสีน้ำเงินค่ะ ชอบ ชอบมากเลยค่ะ ของเล่นใหม่ของคุณสามีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ